สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีวอก ในช่วงเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์และผลประโยชน์ของคุณในเดือนมีนาคมนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย ในเรื่องการงานของคุณเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังหรือเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเอ่อทบทวนความคิดการกระทำของคุณที่จะไม่ไปร่วมงานกับคนคนนี้นะหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยถ้าสถานการณ์อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือทำใจกับคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้านายของคุณหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นั่นก็คือพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยไพ่ราชินีถือถ้วยบวกกับไพ่แปดไม้เท้าในเหตุการณ์นี้เนี่ยอารมณ์ความคิดแล้วก็คำพูดของใครบางคนเนี่ยที่ตอนนี้ที่คุณทำงานร่วมกับเขาบางครั้งอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันในเรื่องคำพูดคนที่คุณร่วมงานกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ให้ไม่ให้เกียรติกันนะนะแล้วก็คือไม่ให้ความสำคัญต่อกันน่ะในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณจะคิดที่จะไปร่วมงานกับใครก็แล้วแต่ที่เขาเข้ามาชักชวนกับคุณนะพลังงานของไพ่สี่ดาบเนี่ยเอ่ออยากจะย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่าเอ่อเป็นสถานการณ์ที่คุณควรหยุดนิ่งอยู่กับที่นะอย่าเพิ่งเอ่อเชื่อใจใครถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ไปร่วมงานกับเขาเพราะว่าเอ่อมันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบนั่นก็คือไพ่แปดถ้วยนะที่ใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าไปร่วมงานในที่ทำงานแห่งนี้หรือว่าการที่คุณเข้าไปเอ่อใช้ชีวิตกับเอ่อคนเหล่านี้เนี่ยคุณจะได้เห็นเลยว่าเอ่อพฤติกรรมตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้เนี่ยเป็นยังไง ดูภายนอกก็ดูเหมือนเป็นคน friendly แต่เอาจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาสร้างภาพ เพราะว่า เอ่อ ในเรื่องคำพูดอารมณ์ของเขาเนี่ยดูเหมือนแบบว่าชอบใช้น้ำเสียงที่เป็นการข่มขู่ ชอบชวนทะเลาะ ชอบ เอ่อ ทำให้คุณเนี่ย รู้สึก แย่แล้วเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเขาเอง ในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณจะไปเจอกับคนประเภทโรคจิต นั่นน่ะเหมือนประเภทแบบว่าป่วยทางจิต ก็จะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เสียสุขภาพจิตไปด้วยนะ เป็นสถานการณ์ที่ถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจไปร่วมงานหรือว่าที่ที่คุณตั้งใจจะไปเนี่ยให้หยุดเอาไว้ก่อน แต่ถ้าไปแล้วก็ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง หนึ่งทำใจ ยอมรับปรับตัวอยู่ตรงนี้ให้ได้ คุณอาจจะต้องสร้างภาพเสแสร้งไปตามน้ำ กับคนพวกนี้หรือว่าในเหตุการณ์นี้เพื่อความอยู่รอด แต่ในสถานการณ์นี้เนี่ย เอ่อ พลังงานของไพ่ห้าเหรียญ บอกให้คุณได้รู้ว่าถ้าคุณเลือกได้ไปร่วมงานกับคนคนนี้แล้ว เอ่อ คุณจะได้เห็นแหละว่าคนพวกนี้เป็นประเภท เอ่อ คนที่แบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมอะไม่จริงใจกับคุณ อาจจะแบบว่าเอาเปรียบคุณแล้วก็ไม่รักษาคำพูดนะ ไม่ว่าจะเป็นในข้อตกลงอะไรต่างๆที่คุณเคย เอ่อ ได้รับข้อเสนอหรืออะไรแบบเนี้ย พอเอาเข้าจริงๆเขา ทำกับคุณอะเหมือนคนไม่มีทางออกไม่มีทางไป คือ เขาคิดว่าเขาเนี่ยได้เปรียบเขาอยู่ในฐานะที่ถือไพ่เหนือกว่า เขาก็เลยเลือกที่จะทำยังไงกับคุณก็ได้ ตอน พอถึงเวลานั้นนะคุณจะได้รู้สึกแหละว่า เอ่อ คนเหล่านี้หรือว่าในที่ทำงานแห่งนี้เนี่ย เป็นคนประเภทไหน สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะนะ ถ้าเกิดว่าคุณ คิดที่จะออกจากตรงจุดนี้จริงๆ เพราะว่าสิ่ง ที่เอ่อพลังงานของไพ่แปดถ้วยเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่า บางคนเนี่ยถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะต้องทำใจ แล้วก็ยอมรับสภาพกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ส่วนกรณีบางคนเนี่ย ถ้าเขามีทางออกมีทางไป เขาทนไม่ได้ เขาไม่อยากที่จะต้องมา เสแสร้งแบบว่า ตีสองหน้าหรือว่าต้องมาซ่อนความรู้สึก แล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค แล้วต้องมาทนกับคนโรคจิตแบบนี้นะ เขาเลือกที่จะเดินออกจากตรง เอ่อ ตรงจุดนี้ถ้าเป็นในเรื่องการงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นทุกข์ใจ คุณอยากจะออกจากจุดเดิมเพื่อไปหางานทำเนี่ย ก็ให้ลองติดต่อเพื่อนเก่าคุณไปนะ หรือไม่งั้นก็ที่ทำงานเก่าคุณก็อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงาน ถ้าเกิดว่าลองติดต่อเข้าไปถามไถ่เพื่อนฝูงเนี่ย บางทีคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือในสถานการณ์นี้เกี่ยวกับเรื่องการงาน เอ่อ แล้วก็ส่วนในเรื่อง เอ่อ ความสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีใครเข้ามายื่นข้อเสนอให้กับคุณ หรือว่าทำให้คุณน่ะรู้สึกดีในช่วงเวลานี้ เพราะ เอ่อ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นบางครั้งคุณอาจจะมีปัญหากับ เอ่อ คู่ครองของคุณ เพราะมี เอ่อ พลังงานของไพ่ควีนถือถ้วยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณทนอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะหน้าที่เพราะเหตุผลอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยคู่ครองของคุณ แต่พลังงานของไพ่ห้าเหรียญเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ยถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แรกๆเนี่ยเขาก็ทำดีกับคุณ หลังๆพออยู่อยู่ไปเริ่มเบื่อก็หาเรื่องพานหาเรื่องแบบว่าใช้คำพูด แล้วก็การกระทำที่ไม่ดีอ่ะที่เป็นการกดดันกัน เหมือนกับว่าเขาอยากจะกดดันให้คุณเนี่ยออกจากตรงจุดนี้นะทำเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเรื่องราวสตอรี่ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณเป็นคนผิดนะคุณอยู่บ้านเฉยๆคุณไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวว่าคุณจะไปเป็นเอ่อไปขอพึ่งพาอาศัยเขาทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอาจจะเป็นคนที่ขอร้องคุณเองอ่ะให้อยู่บ้านทำหน้าที่แม่บ้านหรือว่าอยู่กับบ้านเพราะว่าความที่เขาหึงหวงคุณนะเขาอยากที่จะปิดกั้นคุณแต่ตอนเนี้ยพออยู่มาสักพักหนึ่งพอคบกันมานานๆตอนนี้ลายก็เริ่มออกนะไอ้ธาตุแท้ตัวตนความนุ่มนวลความเอ่อหวานแหววอะไรของเขาเนี่ยตอนเนี้ยลายก็เริ่มออกและเริ่มกดดันกันเพราะในเหตุการณ์นี้เนี่ยพลังงานของไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเอ่อแล้วเขารู้สึกว่า เขาเสียใจอ่ะแล้วก็ แบบ กำลังสับสนอยู่กับตัวเขาเองเนี่ยเขาคงคิดว่า เออเขาทำอะไรผิดนะแรกๆทุกอย่างมันก็ดูเหมือนว่า ทุกอย่างมัน น่าจะดูดีอะนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่ๆมาเอานึกจะบ่นก็บ่นนึกจะพูดแบบว่า เอ่ออะไรก็พูดที่มันเป็นการทำร้ายน้ำใจกันอะเหมือนไปกระทบกระเทือนจิตใจกันแต่ดูเหมือนว่า เขาจงใจที่จะทำแหละให้คุณรู้สึกแย่ แล้วก็รู้สึกที่จะเอ่อทำให้คุณเนี่ย ไร้ค่าแล้วก็ อยากที่จะออกจากตรงจุดนี้เองอันเนี้ยเป็นเหมือนสถานการณ์ที่เขากดดันคุณเลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกจริงๆช่วงเวลานี้คุณอาจจะแยกตัวออกมาอาจจะออกไปหางานทำ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะออกไป เยี่ยมญาติพี่น้องหรือว่าออกไปเดินทาง พักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวหรือทำอะไรก็ได้สักพักหนึ่งเนี่ย เพื่อตรวจสอบความคิดแล้วก็ ความต้องการของตัวคุณเอง เพราะมีไพ่ที่เป็นพลังงานเกี่ยวกับในเรื่องการเดินทางนะนั่นก็คือไพ่แปดไม้เท้า เอ่อไพ่แปดถ้วยแล้วก็ไพ่สี่ดาบ หมายความว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ให้คุณเนี่ย เอ่อ แยกตัวออกมาเพื่อไปพักผ่อนเพื่อไป เอ่อทบทวนจิตใจทบทวนความต้องการของคุณแล้วในเวลาเดียวกันก็เหมือนกับว่าเป็นการสั่งสอนใครบางคนด้วยให้เขารู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์หรือว่าเอ่อทุกอย่างเนี่ยที่ดำเนินไปได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนด้วย ไม่ใช่ว่าเอ่อใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันดูดีบ้านช่องสะอาดสะอ้านหรือว่าคุณทำหน้าที่ของคุณแต่เขามองไม่เห็นไง ทีนี้การหันหลังให้กัน ถึงแม้เป็นเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นทางออกที่ดี เพื่อที่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยพอเขาไม่มีเราเนี่ย เขาก็จะได้คิดได้ว่าบ้านมันสกปรก เลอะเทอะแค่ไหนทำอะไรทีนี้อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยมีเราอยู่เคียงข้างเนี่ยเราทำให้เขาเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นเบ๊อะเหมือนเป็น เอ่อแม่บ้านไปเลยนะ เขาก็เคยตัวทีนี้ตอนเนี้ยพอไม่มีเราเนี่ยเขาก็จะได้รู้แล้วว่า เขาจะอยู่ยังไงเขาก็อาจจะ เริ่มที่จะมองเห็นแล้วว่า เอ่อ ถ้าไม่มีคุณเนี่ยชีวิตเขาก็ลำบากแค่ไหนเหมือนกันนะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ คุณควรจะต้องทำ แล้วก็คุณก็จะได้ทบทวนความคิดความต้องการของคุณด้วยถ้าเกิดว่าการกลับมาของคุณแล้วคุณยังต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็จะได้รู้ว่าการที่คุณแยกตัวไปเอาจริงๆคุณอยู่ได้ไหมโดยที่ไม่มีเขา คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะความเคยชินหรือว่าคุณอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณรักเขาหรือคุณอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยเขา คุณก็ต้องไปทบทวนดูว่าอะไรคือเหตุผล ที่ทำให้คุณต้องนั่งทน เอ่อกับพฤติกรรมการกระทำของใครบางคนน่ะที่แบบว่าดูเหมือนเขาจะ เอ่อรักคุณดูเหมือนว่าเขาก็ยังต้องการคุณแต่ในเวลาเดียวกันก็ ทำให้คุณรู้สึกแย่นะ แต่เอาจริงๆแล้วดูเหมือนตัวเขาเองอะถ้าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของไพ่ เด็กถือถ้วยเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะแต่เขาเป็นคนขี้เบื่อ ฉะนั้น ตัวเขาเองเนี่ย เขาอยู่กับคุณนะเอาจริงๆคุณก็ไม่ใช่ว่าจะไปพึ่งพาอาศัยเขาได้มันก็ มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะนะ เอ่ออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องเงินทองหรืออะไรเอาจริงๆคุณก็ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปพึ่งเขาทีเดียวแต่อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า คุณอาจจะไม่มีอะไรให้เขาคาดหวังไม่มีอะไรให้เขาตักตวง ตอนนี้เขาก็เลย ออกจะแบบเหวี่ยงเวียงแล้วก็พันพานใส่คุณน่ะ แต่ใน ในช่วงเวลานี้นะ คนคนนี้เนี่ยเขา เอ่อ ตัวเขาเองเขาก็ไม่มีมาเอ่อไม่มีความมั่นคงในจิตใจไม่มีความมั่นคงในฐานะนะ แต่เขาเนี่ยอยากได้นะเขาอยากมองหาคนที่จะ มาเอ่อช่วยยกระดับระดับเอ่อฐานะและความเป็นอยู่ของเขานะช่วยยกระดับจิตใจของเขาแต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่คิดที่จะช่วยเหลือตัวเอง แล้วตัวเขาเนี่ยไม่คิดที่จะทำตัวให้เป็นที่พึ่งของใครได้หรือจะไปสนับสนุนส่งเสริมใครได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เอ่อการเลี้ยงดู ช่วยเหลือกันหรือว่าในด้านจิตใจเนี่ยเอาจริงๆคนคนนี้ ให้สิ่งนี้คุณไม่ได้เลย อาจจะทำตัวดีอาจจะทำตัวน่ารักก็แค่ช่วงแรกๆอะนะช่วงที่เขาแบบว่า อยากจะจีบคุณอยากจะให้คุณเนี่ย เอ่อตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเขาคบหากับเขาแต่เนี่ยพอคบไปสักพักเนี่ย คุณก็เจอสถานการณ์แบบนี้เลยคนที่อารมณ์เหวี่ยงวีน ทีนี้คุณก็ต้องไปทบทวนแล้วว่า ความสัมพันธ์ของคุณน่ะเป็นอย่างที่ผู้จัดพูดหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างที่ผู้จัดพูดเอ่อตัวแทนของเขาเนี่ย เป็นเอ่อ เด็กถือถ้วยเนี่ย คนคนนี้นะ ต่อให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขาไม่คิดที่จะทำตัวอะไรที่เหมือนเป็นการผูกมัดคุณ หรือว่ามีหลักประกันอะไรที่มั่นคงให้กับคุณ แล้วเขายังทำตัวเหมือนกับว่ามีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่แบบทำตัวแบบอ่อยทำตัวแบบว่า เหมือน friendly อะนะ กับคนนู้นคนนี้เพื่ออะไรเพื่อเปิดโอกาสให้ให้ตัวเขาเอง เพื่อเอ่ออ่อยเหยื่อให้ ให้คนนู้นคนนี้มาหลงรักเขาอะไรแบบเนี้ยทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่ามี ตัวเลือกอะไรเข้ามาเนี่ยนะ คนคนนี้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปจากคุณเลยนะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่ได้พูดให้คุณน่ะจิตตกหรือพูดให้คุณแบบว่าหมดกำลังใจที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เอาจริงๆอ่ะคุณน่ะอยู่กับเขามานาน พอสมควรที่คุณจะรู้นิสัยแล้วก็รู้ ธาตุแท้ของเขาได้แล้ว เพียงแต่ว่า บางทีเนี่ยคุณก็ยังยึดติดอยู่กับความทรงจำเดิมๆนะ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ สิ่งที่เขา เคยดีกับคุณสวีทหวานแหววกับคุณเนี่ย อันนี้เนี่ย มันเป็นตัวแทนของคนคนนี้จริงๆเลย เป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย เขาให้ความสุขคุณจริงๆเลยนะ คือช่วงแรกๆอ่ะ แต่ทีนี้เอ่อคุณจะมาเอาอารมณ์กับเขาไม่ได้เลยนะ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยววันนี้ดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูในรูปไพ่เนี่ย มันก็จะเป็น คลื่นนะ เป็นสายน้ำสีฟ้านั่นนะที่เป็นแบบว่า เหมือนอารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงไม่มีความแน่นอน ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นคุณก็ต้องเอ่อ ตรวจสอบความคิดแล้วก็ความต้องการของคุณ ว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณได้อะไร คุณจะเสียเวลาต่อไปไหมนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงหรอก ถ้าเขาไม่มีใครตอนนี้เนี่ยเขาก็เอาโอเคก็อาจจะอยู่ตรงนี้กับคุณ และในเวลาเดียวกันก็หงุดหงิดใส่คุณอีก ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดน่ะ อะไรความผิดอะไรก็มาลงอยู่ที่คุณ นะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์กับใครบางคน ที่เป็นลักษณะนี้แล้วคุณก็แยกจากเขาไปอะนะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าดูใจกันหรือว่าทิ้งห่างกันไป แล้วตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะกลับเข้ามา ในชีวิตคุณอีก อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ซึ่งแต่ละคนในเรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ยังทนอยู่ บางคนก็อาแยก แยกกันไปแล้วอ่ะเดี๋ยว อาจจะมีคนวกกลับมาอีก ทีนี้การวกกลับเข้ามาของเขาเนี่ยเขาคิดอะไร การกลับเข้ามาของเขาเนี่ยนะก็ ไพ่ที่เป็นบทสรุปนะก็คือไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ไพ่หกถ้วยไพ่สี่ดาบก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า อย่า ไปหลงเชื่อหรือว่าคล้อยตามในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสร้างภาพ แล้วคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ เสียเปรียบถ้าเกิดว่าคุณ ปล่อยให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก เพราะว่าอะไรพลังงานของไพ่หกถ้วยเนี่ยคุณจะเห็นน่ะ ใครบางคนที่เดินจากไปหันหลังให้คุณเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเข้ามา แล้วไพ่ที่ถัดไปเนี่ยก็เป็นพลังงานของไพ่ห้าเหรียญที่ว่า ถ้าเขาไปไม่รอดเขาก็จะย้อนกลับมาหาคุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะการกลับมาของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงเงินเขาคิดถึงการช่วยเหลือการไปไม่รอดแล้วเขารู้ว่าคุณเนี่ย ยังไงก็ใจดีคุณเนี่ยยังไงก็ยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขาเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ควีนถือถ้วย อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยนะเพราะว่าผู้จัดก็ได้พยายามอธิบายความหมายของหน้าไพ่ให้คุณได้เข้าใจ อย่างละเอียด แล้วที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณมีความสุขไหมกับการที่อยู่กับเขาแล้วการที่คุณไม่มีความเอ่อคุณไม่อยู่กับเขาเนี่ย คุณมีความสุขหรือเปล่า นะคุณก็ไปชั่งใจดูเอาว่าอันไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากัน แล้วโดยเฉพาะ สิ่งที่คุณนั่งย่ำอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ตัดสินใจอะไร ผู้จัดเข้าใจนะบางทีคุณอาจจะเหนื่อย เหนื่อยกับชีวิตคู่แล้วถ้ามันมีชีวิตคู่แล้วมันต้องทำให้คุณเหนื่อยแบบเนี้ย คุณลองเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวคุณเองดีไหมนะเพราะว่าการกลับเข้ามาของเขาเนี่ย เขาก็ยังจะเป็นไปในรูปแบบเดิมแหละไอ้พฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้นำมาซึ่งความมั่นคงหรือว่าความรักความจริงใจให้กับคุณเพราะว่าตัวแทนของเขาว่าเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วย เขาก็จะมีความสุขไปวันๆแล้วถ้าเกิดว่าเขากลับมาหาคุณเขาก็จะทำดีออดอ้อนเอาอกเอาใจคุณ แต่ถามว่าเขาจะซื่อสัตย์แล้วก็จะหยุดอยู่ที่คุณไหมไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแทนของคนที่จะหยุดอยู่กับที่ อยู่กับคุณ นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย แล้วก็ ส่วนในเรื่อง ผลงานบางอย่างทางสื่อออนไลน์อะไรพวกนี้ที่คุณ กำลังซุ่มทำอยู่ ตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณคิดที่จะ ไม่ไปต่อนะเพราะว่า คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับเอ่ออะไรอ่ะไม่ได้รับผลตอบแทนนะสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันไม่สามารถเป็น เงินที่จะเลี้ยงดู ตัวคุณเองได้หมายถึงเอ่อ ช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยอันเนี้ยคุณทำด้วยใจรักจริงๆเลย แต่ ในช่วงเวลานี้เนี่ยในเรื่องการเงิน ที่มันไม่มั่นคงอ่ะมันก็อาจจะส่งผลให้คุณเนี่ย คิดที่จะหันหลังให้กับสิ่งนี้คิดที่จะ ออกจากสิ่งที่คุณทำ ก็ขอให้คุณน่ะยังไงก็ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องหยุดสิ่งที่คุณรักอะนะสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว ผู้จัดก็เข้าใจแหละจากหน้าไพ่เนี่ยแต่คุณก็อย่าพึ่งถึงขนาดที่ว่าทิ้งสิ่งนี้ไปเลยหรือว่าหันหลังให้สิ่งนี้ไปซะทีเดียว เพราะวันหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมในเรื่องการเงินนะคุณเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น คุณอาจจะย้อนกลับมาทำสิ่งที่คุณรักอีกก็ได้นะเพราะสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับ เอ่อคนส่วนรวมเหมือนเป็นการที่คุณทำอะไรเนี่ยเพื่อชุมชนเป็นการเสียสละแต่ว่าเป็นการเอ่อช่วยเหลือผู้คนให้ ให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ตื่นรู้ได้มีสติในการใช้ชีวิต ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็ คุณก็จะ ได้รับ การช่วยเหลือกลับมานะก็เหมือนกับเป็นการที่ว่าสิ่งที่คุณให้ใครไปในวันนี้เนี่ยคุณก็จะได้กลับมาในวันข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคุณก็จะไม่เสียเวลาเปล่า ก็อย่าเพิ่งทิ้งสิ่งที่คุณรักไปก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นผลงาน หรือว่าโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณซุ่มทำซึ่งบางทีเนี่ยคุณไม่กล้าไปพูดให้ใครฟังเลยเพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดมองไม่เห็นผลตอบแทนมองไม่เห็นรายได้หรือว่าไม่ได้รับการตอบรับที่ดีอย่าหมดหวังอย่าหมดกำลังใจเบื้องบนเขาเป็นกำลังใจให้กับคุณไม่เช่นนั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีไพ่ลักษณะนี้ปรากฏขึ้นมาให้ผู้จัดเนี่ยได้เตือนคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่าเบื้องบนน่ะท่านไม่เคยทอดทิ้งคุณนะ ถึงแม้ว่าพลังงานมันอาจจะออกมาในด้านลบก็ขอให้คุณน่ะมองสิ่งนี้ไปในด้านบวก เพราะว่าท่านไม่อยากให้คุณเนี่ยถูก ใครเอาเปรียบในความจริงใจของคุณไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเวลาย่ำอยู่กับที่ตรงนี้นะก็ขอให้คุณมีสติและขอให้คุณน่ะเข้มแข็งโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าคุณต้องการดูดวงส่วนตัว เอ่อ คุณสามารถกดไปที่ปุ่ม Super Thanks เพื่อสนับสนุนรายการของผู้จัด แล้วก็บริจาคตามจิตศรัทธาของคุณเลย เหมือนกับเป็นค่าครู ซึ่งผู้จัดก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร และถ้าคุณมีเอ่อคำถามมีข้อสงสัยอะไรในคลิปวิดีโอนั้นๆ ก็ให้คุณเนี่ยเอ่อส่งข้อความส่ง message อันนั้นมา ผู้จัดก็จะเห็นแหละ เพราะว่าผู้จัดก็จะคอยเช็คอยู่ต- ตลอดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรเข้ามานะ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกในคลิปวิดีโอหน้ากับขอบพระคุณมากค่ะที่ฟังมาจนจบ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ